Thanks.
เออ ไม่ไหวว่าหม่งดีกว่าวะ ไม่ไหวแล้ววะ
Satchel out. Here comes the party! Sky's out!
โอ้ยสวยว่ะเพื่อนสวยจัดเลย
ที่กูแรงกูอยู่วะเนี่ย80
ขอปืนหน่อยนะมีปืนว่าแบบ
70 ไวเปอร์
หาปืนแบบ
Grenade!
ไวเปอร์โคตรโคตรโลอะ80
เดี๋ยวนี้แหละ ไม่มี
Go get him.
อืม ที่ไหนอะ เจอละ
There.
ดิ้ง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 
Done.
ยังไม่ได้ลอง skin ใหม่เลย เมื่อกี้สวย